ก่อนน่ะพี่เจอน้องคนหนึ่งมาของ ALESE นี่พี่ยังบอกเลยว่าคุณตุ๊กเนี่ยต้องทำนาแต่น้อยหน้ายังดูดีอยู่
ค่ะ ใช่คือหนึ่งตุ๊กเป็นคนที่แพ้ง่ายมากสองผิวเนี่ยเจอมาทุกรูปแบบทั้งทำนาทั้ง outdoor กิจกรรมลูกก็ outdoor หมดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำหน้าผากดำกว่าแก้มดิฉันเจอหมด
อืม
แล้วก็โชคดีไปกว่านั้นนอกจากเจอปัญหาแล้วยังได้เจอน้องแพนคือเจอน้องแพนในโอกาสที่น้องแพนหน้าสดพี่แล้วก็แอบถามกันสองคนเงียบๆเลยบอกว่าน้องแพนหน้าดีมากถามว่าใช้อะไรน้องก็ตอบแบบจากจริงใจน้องใช้อันนี้เลย
ฮะ
ALESE เนี่ยก็คือครีมน้ำมันม้าจากเกาหลีเขาเป็น all in one เป็นทั้ง day cream กลางวัน night cream กลางคืนเขาอ่อนโยนจนกระทั่งทารอบดวงตาได้พี่หนุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะซึมซาบได้ดีแบบไม่มันแต่ยังชุ่มชื้นเขามีสารสกัดคุณผู้ชมกว่า 22 ชนิด
ครับ
แต่ตัวหลักๆเนี่ย3ชนิดเด่นๆก็คือน้ำมันม้าเมือกหอยทากแล้วก็กิก้าไหวนี่ให้ดูความเข้มข้นของครีมนะคะแบบนี้เลยอันดับแรกเลยนะพี่หนุ่มน้ำมันม้าแต่ไม่มันเลย
อุ้ยมันเหนียวยืดงั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นเมือกหอยทากค่ะคุณพี่เขาสกัดจากไขมันดีที่อยู่ในน้ำนมม้าอันนี้คือเมือกหอยทาก
ไหนลองทำอย่างนี้ดูทำอย่างนี้ก่อน อ่าฮะ
ตัวนี้เนี่ยนะคะเขาจะทำให้ผิวเนี่ยแลดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้น
อืม
ริ้วรอยต่างๆก็จะแลดูจางลงผิวแลดูสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะไม่มันแต่ชุ่มชื้นซึมง่ายแต่ไม่หายไปหมดที่ได้ผลนะคะแต่ไม่มีสารอันตรายเลยใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายคนที่ผิวแพ้ง่ายอย่างตุ๊กก็คือมาสยบด้วย ALESE เลยคือตอนนี้ love มากอยากจะแนะนำครีมกันแดดพี่หนุ่ม
อ่าฮะ
เพราะว่าครีมกันแดดเนี่ยนะคะปกป้องได้ทั้ง UVA UVB เขามี SPF 50 บวก
อืม
แล้วก็ PA 4 บวกเป็นกันแดดตัวเดียวที่มีฤทธิ์ในการบำรุงด้วย
อ่า โอเค
เพราะฉะนั้นเขาบำรุงผิวให้ดีขึ้นได้ด้วยนะคะและที่ตุ๊กชอบคือของเขาจะเกลี่ยง่ายไม่วอกไม่ลอยแล้วดูผิวเรียบเนียนขึ้นดูกลุ่มขนดูกระชับขึ้นผลิตที่เกาหลีเพื่อผิวของคนไทยโดยเฉพาะ
อืม